สวัสดีค่ะ ก็เจอกันอีกเช่นเคยนะคะ ในช่องหมอกานต์ ยิบซีทาโร่นะคะ วันนี้นะคะ จะทำนายดวงนะคะ ของคนเกิดวันจันทร์นะคะ ประจำปี 2568 นะคะ ว่าดวงชะตานะคะในปี 68 นี้นะคะ จะเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทางด้านของการงาน หรือว่าในเรื่องของการเงิน หรือแม้กระทั่งเรื่องของความรักหรือว่าสุขภาพนะคะ เรามาดูกันนะคะ อันนี้หมอกานต์เปิดไพ่ไว้แล้วนะคะ เพราะว่ากลัวคลิปมันจะยาวเกินนะคะ เจ้าชายไม้เท้านะคะ ไม้เท้าขึ้นมาเป็น center ถือว่าเขาเรียกว่าการงานนะคะ มีความขยันนะคะ มีความกระตือรือร้นนะคะ จะเป็นไปในทิศทางที่ดี รวมทั้งมีดวงเดินทางได้ด้วยนะคะ บางคนมีโอกาสเดินทางได้ถึงต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศนะคะ แต่บางคนก็อาจจะเป็นประเทศเพื่อนบ้านก็ได้ บางคนเดินทางไปทำงานก็ได้นะคะ The Death เข้ามาประกอบตัวนะคะนะ The Death เจ้าชายไม้เท้า มีดวงเปลี่ยนงาน มีดวงปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงนะคะ บางคนก็อย่างที่บอกเดินทางไปทำงานต่างถิ่นต่างแดนได้เลยนะคะ เรียกว่ามีดวงปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงในเรื่องของการงาน แต่เราก็มีโอกาสได้งานใหม่ได้เริ่มต้นอะไรใหม่ๆ ได้ที่ใหม่นะคะ9เหรียญการเงินดีนะคะนะปีหน้าหรือว่าปี 68 นี้นะคะ การเงินหมุนดีสะพัดดีนะคะ บางคนเปลี่ยนงานแล้วไปได้เงินเดือนที่ดีกว่าเดิมนะคะ เรียกว่าการเงินในปี 68 นะคะ คล่องตัวนะคะ บางคนเกี่ยวข้องกับอสังหาริมทรัพย์ได้ด้วยนะคะ Wheel of Fortune 9เหรียญนะคะ นะบางคนนะคะ ใครที่กำลังคิดอยากจะซื้อขายหรือว่าเกี่ยวข้องกับ ซื้อขายแลกเปลี่ยนนะคะ พวกเกี่ยวกับที่ดินเกี่ยวกับบ้านหรือว่าสิ่งต่างๆ ที่เราวางแผนไว้นะคะ ในปี 68 นะคะ ก็จะประสบผลสำเร็จเรียกว่าขายได้ซื้อได้นะคะ ซื้อได้ขายคล่องนะคะนักกู้แบงก์กู้ธนาคารก็ จะประสบผลสำเร็จนะคะ6ดาบนะคะ กาลเวลานะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างจะค่อยๆพัฒนาไปในทิศทางที่ดีนะคะ มีดวงเปลี่ยนแปลงโยกย้ายเรื่องการงาน บางคนก็เปลี่ยนแปลงที่อยู่ที่อาศัยนะคะ แต่ก็จะได้ในสิ่งที่ดีกว่าได้ด้วยนะคะ7ดาบนะคะ นะมีลูก บางคนก็ซ่อมแซมบ้านนะคะ ซ่อมแซมที่อยู่นะคะนะเรียกว่ามีดวงซ่อมบ้าน มีดวงเสียเงินเกี่ยวกับที่อยู่ที่อาศัยนะคะ9ดาบนะคะ คิดมากคิดเยอะกับสิ่ง ในสิ่งที่ยังมาไม่ถึงนะคะ8เหรียญยิ่งขยันยิ่งได้เงินนะคะนะธุรกิจส่วนตัวนะคะนะงานทางด้านนายช่างนะคะ พวกนี้นะคะที่ต้องใช้ฝีมือนะคะ ประเภทช่างอู่ช่างซ่อมนะคะ นะประเภทก่อสร้างนะคะ ประเภท งานทางด้านประเภทนี้นะคะก็เรียกว่างานเยอะนะคะ งานเยอะงานมากนะคะ ยิ่งขยันเราก็ยิ่งสร้างเม็ดเงินเรียกว่าการเงินดีนะคะ8ถ้วยนะคะนะใครหลายๆคนนะคะ ช่วงนี้คนวันจันทร์นะคะ เรียกว่า คิดอยากออกงานใครที่กำลังคิดอยากจะออกงานอยากย้ายงานนะคะนะคุณก็มีโอกาสได้ยกย้ายอยู่แล้วนะคะเรียกว่าการปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงนะคะ8ถ้วยนะคะ The Death นะคะก็เรียกว่า คิดอยากขยับขยายนะคะบางคนอยากจะออกมาผันตัวมาเป็นเจ้าของธุรกิจก็ได้ด้วยเหมือนกันนะคะ นะพักผ่อนค่อนข้างน้อยนะคะในปี68นะคะมักจะ ตื่นเช้าหรือว่านอนดึกบางคนเกี่ยวข้องกับการงานนะคะดึกดื่นมืดค่ำนะคะต้องพักผ่อนให้เพียงพอนะคะ The Hermit นะคะ ผู้หลักผู้ใหญ่จะให้ความรักให้ความเมตตานะคะผู้หลักผู้ใหญ่ช่วยเหลือผู้หลักผู้ใหญ่สนับสนุนนะคะเรียกว่าการปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงนะคะถ้าในเรื่องของการงานก็จะมีผู้ใหญ่ ส่งดวงผู้หลักผู้ใหญ่ ช่วยเหลือนะคะนะเดินทางไปไหนในช่วงปี 68 ก็เรียกว่าแคล้วคลาดปลอดภัยนะคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกปักรักษาดวงชะตานะคะ ใครที่กำลังคิดอยากจะอุปสมบทนะคะอยากจะ เกี่ยวข้องกับการปฏิบัติธรรมนะคะนะในช่วง ปีหน้าก็ จะ ประสบผลสำเร็จเรียกว่าจะได้ดีนะคะ นะมักจะเกี่ยวข้องกับการทำบุญนะคะนะเกี่ยวข้องกับ งานทางด้าน งานสงเคราะห์นะคะช่วยเหลือสังคมนะคะคนโน้นคนนี้ก็ได้ด้วยเหมือนกันนะคะนะเขาเรียกว่า เดินทางไปไหนนะคะ ปลอดภัยนะคะไม่มีอันตรายใดๆทั้งสิ้นนะคะคนวันจันทร์นะคะใครที่ เจ็บป่วยไม่สบายอยู่ในช่วงของปีนี้นะคะ ปี 68 นะคะเราก็เขาเรียกว่า ใครที่กำลังรอคอยถึงเรื่องการผ่าตัดอยู่นะคะในปี 68 ก็จะได้ผ่าตัดแต่เราก็จะมีอาการที่ดีขึ้นนะคะเขาเรียกว่าจะไปเจอหมอดี นะคะ The Hermit นะคะจะไปเจอหมอเก่งหมอเฉพาะทางนะคะรักษาให้หายได้หรือถ้าใครที่ยังหาโรคไม่เจอนะคะในปี 68 ก็จะหาเจอนะคะแล้วก็จะรักษานะคะรักษาได้เรียกว่ามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองดวงชะตานะคะแคล้วคลาดปลอดภัยนะคะนะเจอหมอดีหมอเก่งหมอที่ หมอเฉพาะทางนะคะ ส่วนทางด้านของ คุณผู้หญิงนะคะคุณผู้หญิงในช่วง ปีหน้าบางคนเกี่ยวข้องกับศัลยกรรมนะคะเสริมเติมแต่งนะคะเกี่ยวข้องกับโรงพยาบาลนะคะมีโอกาสโดนมีดหมอนะคะได้ด้วยนะคะนะมักจะเกี่ยวข้องกับความสวยความงามก็ได้ด้วยนะคะ ส่วนทางด้านของ สุขภาพทั่วไปนะคะคนวันจันทร์ระวังเกี่ยวกับการพักผ่อนน้อยความดันนะคะผู้หลักผู้ใหญ่ด้วยนะคะนะคนที่อายุเยอะๆแล้วนะคะนะตั้งแต่40 50 60 ขึ้นไปนะคะก็เรียกว่าต้องระวังเกี่ยวข้องกับความดันนะคะ นะไมเกรนนะคะแป้งเบาหวานน้ำตาลนะคะพวกนี้นะคะวิงเวียนศีรษะนะคะมึนๆงงๆหรือว่าบางคนเกี่ยวข้องกับสายตานะคะก็ได้ด้วยนะคะ นะก็ต้องดูแลสุขภาพนะคะพักผ่อนเยอะๆนะคะ สรุปนะคะการงานนะคะนะเป็นไปในทิศทางที่ดีการเงินนะคะเอาตัวรอดได้สะพัดได้นะคะเกี่ยวข้องกับ อสังหาริมทรัพย์นะคะแต่รายจ่ายยังไงมันก็เยอะอยู่แล้วนะคะบางคนมักจะหมดไปกับกิเลสนะคะได้เงินมาก็อยากได้นั่นอยากได้นี่นะคะอยากได้ ก็เรียกว่า เก็งกำไรก็ได้ด้วยนะคะ ส่วนทางด้านของความรักนะคะ ความรักของคนที่ มีคู่ครองอยู่แล้วนะคะหรือว่าใครนะคะที่กำลังมีปัญหากันอยู่ในช่วงนี้นะคะในช่วงปัจจุบันนี้นะคะในปี นะคะ68นะคะนะเราต้องจูงมือกันไปทำบุญนะคะนะบางคนมีโอกาสถึงขั้นเลิกราหย่าร้างได้เลยนะคะ มีโอกาสหันหลังให้กันนะคะ8ถ้วย The Death นะคะเขาเรียกว่าเกี่ยวข้องกับถ้าในเรื่องของความรักนะคะมีโอกาสที่จะต้องพลัดพรากนะคะจากกันหรือบางคนนะคะ อาจจะเกี่ยวข้องกับเขาเรียกว่าการงานก็ได้อยู่กันคนละที่อะไรพวกนี้นะคะนะสำหรับใครที่ยังไม่มีปัญหาก็จูงมือกันไปทำบุญแต่ถ้าใครที่มีปัญหากันอยู่ในช่วงปัจจุบันนี้นะคะในปีหน้าก็ต้องรอบคอบนะคะนะบางคู่นะคะเรียกว่ามีโอกาสถึงขั้น แยกทางได้ด้วยเหมือนกันนะคะส่วนทางด้านของ คนที่เป็นโสดนะคะคนโสดในช่วง ปี 68 นะคะเราก็ต้องดูเหมือนกันนะคะเพราะว่า อาจจะเป็นความรักที่เขาเรียกว่า คนที่มีเจ้าของนะคะมักจะเข้ามาผัวพันด้วยหรืออาจจะเป็นความรักที่นัดเจอนะคะนะ เขาเรียกว่าอยู่กันคนละที่อยู่กันคนละบ้านก็ได้ด้วยเหมือนกันนะคะนะอาจจะต้องใช้เวลานะคะเขาเรียกว่า6ดาบเรียกว่ากาลเวลานะคะนะค่อยๆดูกันไปนะคะนะก็ อาจจะพัฒนานะคะไปในทิศทางที่ดีได้นะคะแต่ก็เรียกว่าอาจจะยังอยู่ในช่วงของปีที่ว่าต้องคบหาดูใจกันอยู่นะคะบางคนอยู่กันคนละที่อยู่กันคนละ ความรักที่นัดเจออะไรพวกนี้นะคะอย่างที่ บอกนะคะ ส่วนทางด้านของ โชคลาภนะคะคนวันจันทร์นะคะในปี68นะคะ Wheel of Fortune เขาเรียกว่ามีโชคมีลาภจากการเสี่ยงดวงได้นะคะ Wheel of Fortune 7ดาบนะคะ เลขนะคะที่เราจะเฝ้าไว้นะคะทั้งปีเลยนะคะถ้าเกิดว่าเขาเรียกว่ามีโอกาสที่จะให้โชคกับเรานะคะไม่งวดนี้งวดไหนๆก็เราก็เฝ้าไปนะคะซื้อเลขอะไรก็ซื้อไปนะคะแต่ก็อย่าทิ้ง นะคะอย่าทิ้งเลขที่เขาบอกว่า บ้านเลขที่นะคะรวมทั้งเลขของโฉนดที่ดินนะคะน่าจะให้โชคนะคะ เฝ้าไว้นะคะ มีโอกาสมีโชคมีลาภนะคะจากการเสี่ยงดวงนะคะนี่คือดวงชะตานะคะของคนเกิดวัน จันทร์นะคะ ก็ จบลงแล้วนะคะกับคำทำนายนะคะ เจอกันใหม่นะคะในคลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ